สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสโมสรนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปางคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะพามาดูศูนย์การเรียนรู้ทางการพยาบาลของวิทยาลัยค่ะ
มันเป็นยังไงคะ
อยากรู้ตามมาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ พวกพี่ๆนะคะ ก็จะมาแนะนำศูนย์การเรียนรู้ทางการพยาบาลนะคะ Nursing Learning Resource Center นะคะ ของวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีนครลำปางวิทยาเขตลำปางนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมารู้จักอาจารย์ผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ทางการพยาบาลก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวให้น้องๆรู้จักหน่อยค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์จิราพรเปล่งราชลองนะคะ ก็อาจารย์ทำหน้าที่เป็นหัวหน้างานเทคโนโลยีวิทยาเพื่อการศึกษานะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของห้องปฏิบัติการพยาบาลเนาะ โดยเฉพาะศูนย์การเรียนรู้ทางการพยาบาลของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปาง ของเรานี้จะมีอยู่สองฝั่งเนาะฝั่งที่ ลำปางนะคะ
ลำปาง
ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ห้าสาขาวิชา ก็จะมีสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ การพยาบาลมารดาทารกและผดุงครรภ์แล้วก็การพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชจะอยู่ชั้นสอง แล้วก็การพยาบาลอนามัยชุมชนก็อยู่ชั้นสอง และการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นนะคะ ซึ่งภายในห้องของเราเนี่ยก็จะมีในลักษณะของการพยาบาลขั้นสูง เดี๋ยวก็จะพาไปดูเนาะในส่วนของห้องปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูงนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือพี่จักรรัตน์นะคะ เดี๋ยวให้พี่จักรรัตน์แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับครับผมจักรรัตน์จำปาแก้วครับมีหน้าที่ดูแลห้องแลบนี้ครับผมคือจะเตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนให้นักศึกษาครับผมช่วยอาจารย์ ครับผมก็ดูแลห้องแลบซิมัมซิแมน ห้องแลบการพยาบาลอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ถ้าเกิดอุปกรณ์ขาดเหลืออะไรนะคะ ก็สามารถถามพี่จักรรัตน์ได้เลยนะคะ
ครับ
เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ห้องไหนกันแล้วคะพี่แอน
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ห้องซิมแมนนั่นเองนะคะน้องๆ
เอ๊ะห้องซิมแมนเนี่ยมันคือห้องอะไรเหรอคะ
ห้องซิมแมนนะคะ เราก็จะใช้ไว้สำหรับฝึกปฏิบัตินะคะ กับหุ่น High Fidelity นั่นเองค่ะพี่ดีม
เอ๊ะหุ่นที่พี่แอนว่าเนี่ยเป็นหุ่นอะไรเหรอคะ
มันจะเป็นหุ่นเสมือนจริงนะคะ ที่แบบว่าสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเรากระพริบตามี vital sign บอกด้วยค่ะพี่ดีม
อืมเอาไว้ฝึกใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะเอาไว้ฝึก
อืมไฮเทคมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันดีกว่าค่ะว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูกันนะก๊อกก๊อกก๊อกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
มีคนอยู่หรือเปล่า
ว้าว มาดูกันเลย
เอ๊ะพี่ๆทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้กำลังตรวจร่างกายอยู่ค่ะ
อืมนี่ใช่ไหมคะหุ่นซิมแมนที่พี่แอนว่า
ใช
ใช่่
เป็นหุ่นเสมือนจริงนะคะ
ค่ะ
น้องๆทุกคน อุ้ยพี่ดีมตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
พี่ดิมส่องก่อนนะ มันมีเก้าอี้ด้วยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ เหมือนห้องนี้ก็มี ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
เป็นห้อง control นะคะทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าห้อง control คือห้องอะไร เอ๊ะ
นี่นะคะก็จะเป็นห้อง control สำหรับอาจารย์นะคะ เอาไว้ run SimMan ของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่เรียกว่า debrief room นะคะ น้องๆเห็นไหมคะว่าเราจะมองเห็นข้างในนะคะ ทุกคนฝั่งนี้จะเป็นห้อง SimMan นะคะ ลองดูได้เลยนะคือเราจะเห็นนะคะ อันนี้ก็จะสำหรับนักศึกษานะคะที่มา observe ว่าเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ เพื่อนๆสอบอะไรกันอยู่นะคะ เราก็จะมองเห็นนะคะ แต่ว่าข้างในไม่สามารถมองเห็นเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นห้องมารดาและทารกนะคะ หรือว่าห้องซิมมัมค่ะ
เอห้องซิมมัมเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
จะมีสถานการณ์ข้อไหลติดค่ะ หรือว่า
ตกเลือดหลังคลอดนั่นเอง เอเราไปดูกันเถอะค่ะว่าห้องข้างในมีอะไรบ้าง
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องเอาไว้สำหรับสอบออสกี้นั่นเองนะคะ เข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับห้องถัดไปนะคะจะเป็นห้อง conference นะคะสำหรับนำเสนอเคสของนักศึกษานะคะ มันก็จะเป็นห้องประชุม
ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องมารดาทารกและการผดุงครรภ์นะคะ ภายในห้องนะคะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการพยาบาลหลังคลอดนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีหุ่นนะคะสำหรับทำคลอดนะคะ แล้วก็จะมีหุ่นแมนนวลนะคะ ที่เสมือนจริงนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะสำหรับการทำคลอดอย่างครบครันค่ะที่นี่
อุ้ยพี่ดีมอันนี้คือห้องอะไรคะเนี่ย
อันนี้นะคะจะเป็นห้อง conference แล้วก็เป็นห้องสอบ OSCE ด้วยค่ะ ทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งเรียนรู้แล้วก็ทั้งสอบในที่เดียวกัน
ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องสุขภาพและจิตเวชนะคะ
ภายในห้องสุขภาพและจิตเวชเนี่ยนะคะ ก็จะมีห้องด้านในนะคะ เป็นห้องให้คำปรึกษานะคะ ก็จะมีกระบวนการ counseling ต่างๆนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้อง observe นะคะ ค่ะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรึกษานะคะ ซึ่งจะไม่มีเสียงสะท้อนกลับไปข้างนอกนะคะ
ชาดา
และนี่นะคะก็เป็นห้องอนามัยชุมชนค่ะพี่แอน
ค่ะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เลยจะเป็นห้องจำลอง emergency room นะคะ หรือห้องฉุกเฉินนั่นเองค่ะ พี่ๆกำลังทำอะไรกันเนี่ย
นี่นะคะก็อยู่แผนกฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีการให้ออกซิเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
มีหุ่นมากมายให้เราได้เลือก เลือกทดลองอ่าอุปกรณ์เราแน่นอยู่ละ
ถูกต้อง ถูกต้อง มาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มาอีกฝั่งค่ะ
ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นฝั่งที่ไว้เก็บอุปกรณ์เกี่ยวกับการลงอนามัยชุมชนนะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีกระเป๋ายาเนาะ
ถูกต้อง
มีมีหุ่นฟันด้วยนะคะ ไว้แปรงฟันเวลาเราลงชุมชนกับโรงเรียนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นนะคะ ภายในห้องนะคะก็จะมีการพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเด็ก preterm เด็กเทอมหรือว่าเด็ก post term นะคะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นนะคะ อันนี้ใช้สอบออสกี้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง control room ไว้ให้อาจารย์อยู่ได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปาง วิทยาเขตเขลาง
ว้าวว้าวแล้วที่นี่มีอะไรล่ะคะ
ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่
ห้องฝึกปฏิบัติการพยาบาลพื้นฐาน และนี่นะคะก็คือผู้ดูแลห้องปฏิบัติการพยาบาลพื้นฐานค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่นิดค่ะ พี่นิดนามสกุลสุภาแก้ว
แล้วพี่นิดมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ดูแลห้องนี้ทำ เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างและ supply ของทุกอย่างให้เด็กๆเรียน พร้อมใช้ทุกครั้ง ว่าอะไร อืม บริการนักศึกษาทุกท่านและอาจารย์ที่เข้ามารับบริการในห้องนี้ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
ห้องสมุดวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปาง
วิทยาเขตเขลาง
เราไปสอบถามผู้ดูแลห้องสมุดแห่งนี้กันเลยครับ ไปกันเลย ครับนี่ก็คือผู้ดูแลห้องสมุดที่นี่นะครับ เออไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าชื่อณัฐนันท์อินานะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๋านะคะ
ค่ะ แล้วพี่จ๋ามีหน้าที่อะไรเกี่ยวกับห้องสมุดนี้บ้างคะ
อ่าในส่วนของพี่เองนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์นะคะ เป็นเป็นบรรณารักษ์นะคะ ซึ่งจะให้บริการมีทั้งบริหารจัดการ การยืมการคืน การเปิดให้บริการต่างๆนะคะ ที่ห้องสมุดของเรามีนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมเยอะๆ ที่มีอ่าเอกสารมีข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับการยืมการคืนนะคะ หรือว่านักศึกษาท่านใดที่มีปัญหาด้านอื่นๆที่เกี่ยวกับการยืมการคืนนะคะ การตำราหลักวิชาต่างๆ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำศูนย์การเรียนรู้ทางการพยาบาลของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปางของเรานะคะก็พี่ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาศึกษาวิทยาลัยของเรานะคะแล้วก็ไว้เจอกันนะคะน้องๆ